สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกษตรกรภายในตำบลหนองปิงครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงโดยมีพี่อ้อยนะครับ เกษตรผู้เชี่ยวชาญในตำบลหนองปิงนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวขอพี่สาธิตให้ดูเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็ตอกไข่ก่อนนะครับ แล้วก็เปลือกไข่ก็ขยี้ครับ ครับ หนึ่งช้อน รสหนึ่งช้อนนะครับ จากนั้นเราก็จะคนให้เข้ากันนะครับ วัตถุดิบคนเข้ากันแล้วเราก็จะมาใส่ ในขวดน้ำครับ ช้อน ไข่หนึ่งฟองจะได้ใส่ได้ในน้ำเปล่าจะได้เจ็ดขวดครับ เราจะใช้ช้อนตักทีละทีละช้อนนะลงในขวด ขั้นตอนต่อไปเราจะเทหัวเชื้อจุลินทรีย์ลงไปในขวดนะครับ เมื่อปิดฝาเสร็จเราก็จะเขย่าต่อนะครับ แล้วเราก็จะเอาจุลินทรีย์ที่เราทำกันเมื่อกี้มาตากแดดนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับกับการสาธิตก็ต้องขอขอบคุณพี่อ้อยมากเลยนะครับที่ให้เกียรติมาสาธิตการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในวันนี้นะครับ